สวัสดีค่ะ ยังเป็นเรื่องของการดูแลหัวไหล่นะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับกระดูกสะบักนะคะ ใน2ทิศทางที่จะทำให้นักเรียนได้ใช้กล้ามเนื้อของสะบัก แล้วก็เหยียดนะคะ หัวไหล่ได้เต็มที่นะคะ ยืนนะคะ วันนี้เราทำท่ายืนกัน เรายืนบนเท้าที่แข็งแรงค่ะ กดน้ำหนักลงบนส้นเท้าให้ด้านในของต้นขาตรงนี้คือต้นขาข้างบนข้างในนะคะ มันดันไปทางเดียวกับกระดูกรองนั่ง แล้วหลังเราจะได้เหยียดตรงขึ้นนะคะเรียนกางแขนสองข้างออก เวลาที่เรียนหมุนนะคะ คุณครูคว่ำมือลง หมุนข้างหน้าของบ่าสองข้างไปทางข้างหลังตัว กับการขยับด้านหลังของหัวไหล่หมุนมาข้างหน้าตัว ให้นักเรียนลองสังเกตว่าเราไม่ได้ขยับแต่ตัวแขนนะคะ แต่ให้เราหมุนจากแนวกระดูกสะบักความเข้าใจก็คือนะคะ เวลาที่คุณครูยืนหันข้างดีกว่านะกางแขนสองข้างออกเห็นไหมคะเวลาที่คุณครูขยับบ่าทั้งสองข้างไปทางเดียวกันข้างหลัง คุณครูเคลื่อนให้แนวกระดูกสะบักเห็นไหมคะ มันขยับตัวนะ ลงไปข้างหลังตัว แล้วก็เปิดไหล่ข้างหน้า พอเราหมุนทั้งหมดนะคะ ของบ่ามาข้างหน้าจริงๆแล้วเราไม่ได้หมุนแต่บ่านะ เราไม่ได้หมุนแต่แขนเราขยับกลางหน้าอกทั้งหมดนะคะ ตัวหน้าอกดันจนกระดูกสะบักข้างหลัง กว้างออกจากกัน นะคะ ลองทำดูนะหมุนนะคะ กระดูกสะบักให้มันเคลื่อนไปทางทิศทางเดียวกันข้างหลังเรา หน้าตัวเหยียด หมุนกระดูกสะบักขยับจากหน้าอก จมหายไปให้สะบักกว้างออกนะคะ ลองอีกทีนะ ขยับกระดูกสะบักแทนค่ะ แล้วให้แขนเนี่ยนะหมุนในรูปร่างที่ ขยับหัวไหล่ไปข้างหลัง ขยับกระดูกสะบักโดยเอาหน้าอกจมหายเข้าไปจนสะบักกว้าง หัวไหล่จะเหมือนหมุนตัวบิดมาข้างหน้า ลองยกแขนสูงขึ้นด้วยการขยับกระดูกสะบักลงไปทางเดียวกันข้างหลังตัว เหยียดคอเหยียดศีรษะไว้นะคะ สะโพกกว้าง ขยับหน้าอกทั้งหมดจมหายไปค่ะ สะบักกว้างขึ้น อันนี้อาจจะก้มศีรษะลง รอบสุดท้ายคุณครูยกแขนสูงด้วยให้ แนวกระดูกสะบักขยับตัวไปข้างหลัง นะคะ ขยับกระดูกสะบักให้กว้างออกโดยใช้หน้าอกดันแผ่นหลัง ขยับแขนลงค่ะ พักสักครู่หนึ่ง นะคะ ลองทำทีละข้างนะ ซึ่งมีความแตกต่างเล่นเอาแขนขวานะคะ เอากระดูกสะบักข้างหลังขยับไปนะ ทางแนวข้างหลังตัวบ่าข้างหน้าหมุนออก เอาด้านซ้าย เอากระดูกสะบักกว้างออกจากหน้าอกจมเข้าไปเห็นไหมคะ แล้วก็เปลี่ยนทิศทางนะ ให้กระดูกสะบักสองข้างทำงานต่างกัน เดี๋ยวจะเห็นความเคลื่อนไหวของกระดูกสะบัก นะคะ มากขึ้น มันก็จะทำให้นักเรียนเห็น เห็นไหมคะ แรงของกล้ามเนื้อที่แนวกระดูกสะบักนะคะ ทีนี้ลองลดแขนลงนะคะ คุณครูเปลี่ยนเป็นท่านั่งนะ ตั้งเข่านะคะเรียนอาจจะเหยียดข้อเท้าก็ได้นะคะจากนั้นเรียนขยับข้อศอกนะงอข้อศอกตั้งแขนนะคะตั้งฉากไว้มือทำเป็นกำปั้นพอเรากางแขนสองข้างออกนะคะนักเรียนจะเห็นแนวกระดูกสะบักเคลื่อนตัวไปข้างหลังเรา พยายามรักษากล้ามเนื้อข้างหน้าลำคอกลางหน้าอกและแนวสะดือให้มันจมหายเข้าไปในตัวแล้วเหยียดกระดูกรองนั่งไว้ค่ะขยับข้อศอกตั้งนะมาข้างหน้าเอาหน้าอกดันหายเข้าไปจนสะบักกว้างก้มศีรษะนะคะขยับกระดูกสะบักสองข้างเคลื่อนตัวออกมาบนแผ่นหลัง ขยับหน้าอกจมหายเข้าไปจนแผ่นสะบักกว้างออกจากกัน หายใจสบายด้วย ดูลมหายใจที่สบายเรียนจะบริหารนะคะให้กล้ามเนื้อของกระดูกสะบัก ใช้งานเห็นไหมคะมันทำให้นักเรียนเห็นแรงของหัวไหล่เห็นความเคลื่อนไหวที่ ทำได้เต็มที่ขึ้นพักสักครู่หนึ่งนะคะหมุนบ่าไปเบาๆนะเมื่อยนิดหน่อยนะคะโอเค เป็นความเข้าใจของการนะคะขยับกระดูกสะบักนะคะเพื่อให้กล้ามเนื้อของสะบักทำงานและนักเรียนก็จะได้นะคะมีแรงในการเหยียดแขนเหยียดหัวไหล่ ลองเอาไปใช้ดูนะคะหวังว่านักเรียนจะได้ทำความรู้จักกับตัวเราเองได้ดีขึ้นขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ